สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ชาวส่อง ชาวสปปลาว สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขออภัยมาช้า <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าจะ ปรับปรุงใหม่นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พี่สิงห์น้องสิงห์นะคะ ได้เข้ามากันเลย วันที่ในการแบ่งราศีดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปเช่นกันนะคะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อ่ะ มาลุ้นกับพลังงานของชาวสิงห์กันดีกว่านะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญ หกไม้เท้านะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของอัศวินดาบ แล้วก็มีไพ่ของ The Star นะคะ แปดเหรียญค่ะ ว้าว The Sun โอ้ ชาวสิงห์ The Sun อยู่ภายใต้ หกไม้เท้านะคะ เห็นไหมเอ่ย โอเคนะคะ The Sun อยู่ภายใต้หกไม้เท้า พลังงานมา ดีมาก Judgment นะคะ ว้าว The World ทำไมไพ่คุณสวยแบบ A บวกบวกบวกนะคะ ชาวสิงห์พลังงานคุณดีงามมากในช่วงเวลานี้นะคะ อ่ะ มาดูพลังงานของคุณนะคะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ของอัศวินเหรียญ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ หรือชาวธาตุลม กุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ ในช่วงเวลานี้อาจารย์รู้สึกว่า ตัวคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังรักใครชอบใคร กำลังเดินหน้าจีบเขาอยู่นะคะ อืม ถ้าเกิดเป็นคนโสดนะ เดินหน้าจีบเขาอยู่นะคะ เหมือนกับว่าในช่วงเวลานี้สิ่งดีๆที่คุณ ทำให้เขาหรือคุณออกแนวสายเปย์นะคะ คุณมุ่งมั่นและคุณดูจริงจังจริงใจกับเขามากๆ ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากๆ เพราะคุณรู้สึกว่า The Star นะคะ เหมือนคนนี้คือคนที่ใช่ คือคนที่คุณอาจจะ เคยอธิษฐานขอไว้นะคะ ว่าต้องเป็นคนลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ถูกใจคุณและอยาก พบกันแล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะอยากใช้ ชีวิตที่เหลืออยู่กับคนคนนี้นะคะ คุณก็เลยมุ่งมั่นในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ แปดเหรียญคุณทุ่มเทหรือคุณเป็นสายเปย์หรือเปล่า เปย์ตัวพ่อเปย์ตัวแม่แบบทุ่มเทดูแลเพื่อที่จะเอาชนะใจเขานะคะ แล้วในที่สุดเซนส์ของคุณมันก็ เป็นผลนะคะ Judgment the Sun ในที่สุด หกไม้เท้าคุณเอาชนะใจเขาได้นะคะ เขาอาจจะตกลงรับรักเป็นแฟนให้สถานะกับคุณ หรือตกลงที่จะมั่นหมายแต่งงานกับคุณนะคะ Judgment the World หรือเป็นตัวเขาที่ทุ่มเทเข้ามาทำดีกับคุณเพื่อให้ได้ใจคุณแล้วก็ ในที่สุดคุณก็ยอมแพ้นะคะ เขาชนะใจคุณได้ในที่สุดนะคะ The World เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาแล้วถึงแม้ว่ามันจะมีความแตกต่างกันนะ เรื่องอายุเรื่องภาษาเชื้อชาติศาสนา แต่ว่า ในที่สุดมันมีการปรับ ปรับตัวเข้าหากันแล้วมันเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ The Sun Judgment จนคุณแล้วก็คนรักก็เชื่อนะคะ ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันถูกกำหนดมาแล้ว มันถูกลิขิตมาแล้ว มันคือพรหมลิขิต มันคือบุพเพสันนิวาสสำหรับชาวสิงห์นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ความรักดีงามมากๆ ใครที่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ ตอนนี้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันคลี่คลายไปแล้วนะคะ หรือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเขาเคยไม่ชัดเจนกับคุณ หรือคุณเคยไม่ชัดเจนกับเขา ตอนนี้มันจะมีความชัดเจนให้กับกันและกัน ให้สถานะ ให้ความหวัง มีคอมมิตเมนต์ หรือมั่นหมายแต่งงานกันนะคะ The Sun Judgment The World กำลังจะสร้างโลกใบใหม่ด้วยกัน หรือถ้าเกิดเขาเป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติ เขาจะเดินทางมาหาคุณ หรือเขาจะพาคุณไปอยู่ด้วย ในที่ที่แบบดูไกลแสนไกลนะคะ อยู่มุมไหนสักแห่งหนึ่งในโลกใบนี้ก็ได้นะคะ The World หรือเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเนี่ยกำลังทำอะไรด้วยกันแล้วมันประสบความสำเร็จมากๆนะคะ มีคนเข้ามาชื่นชมยินดีกับความรักของคุณ ไม่ใช่แค่อาจจะเป็นงานแต่งงาน อาจจะเป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หรือเปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ความรักของชาวสิงห์อาจารย์รู้สึกว่ากลับมาสวยงามมากๆนะคะ กลับมาปังมากๆนะ ชาวสิงห์ไพ่ขึ้นแบบว่า โอ้โห เต็มสิบนี่คือไม่หักแถมยังแบบว่าต้องให้คะแนนพิเศษด้วยนะคะ ไพ่สวยจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวขอดูพลังงานจากคนรักของคุณด้วยสิว่าจะยังไงนะคะ ขอดูฝั่งคนรักของคุณหน่อยนะคะ โอ้ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ สำหรับใครที่จะดูสถานะโสดมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สามารถดูได้ในคลิปดวงรวมนะคะ งานเงินความรักนะคะ คลิปประจำ เดือนของแต่ละราศี พลังงานคนรักของคุณนะคะ มีไพ่ของ The Fool เอา เอาหลายใบอยู่ <laughs> นะคะ อาจารย์ยังไม่ได้ทำดวงรายปีเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องทำดวงรายปีกันด้วย <laughs> มีราชินีไม้เท้า ว้าว สิบถ้วยค่ะ ความรักสุขงอมกันแน่เลยนะคะ ทั้งสองคนเลย เด็กถือถ้วย ความรักสุขงอมมากๆนะคะ มีไพ่ของราชินีดาบ คุณกับเขาอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะคะ หญิงหญิงชายชาย หรือหญิงชายก็ได้หมดนะคะ มีไพ่ของราชาถ้วย โอ้ยได้ Judgment กับ Judgment ด้วยนะคะ แล้วก็จบด้วยไพ่ของเด็กถือดาบ อืม เหมือนกับ ฝั่งของเขานะคะ ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะคะ เป็นคนที่ โสดมานาน หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ พ่อร้างแม่ร้าง <laughs> โสดมานานนะคะ แล้วก็โสดจนแบบรู้สึกแบบ เสพติดความโสดไปแล้วก็ได้นะคะ สำหรับตัวเขา จนเมื่อเขาได้มาเจอคุณนะคะ ชาวสิงห์ พลังงานของราชินีไม้เท้าหรือราชาไม้เท้า หรือเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเมษสิงห์ธนูนะคะ เหมือนกับเขารู้สึกได้นะว่าชาวสิงห์คุณเป็นคนที่แบบว่าดูมั่นคงในความรัก รักใครแล้วก็รักจริง คุณดูเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ เหมือนกับ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เหมาะสมนะคะ ในการที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือมีลูกด้วยกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเด็กถือถ้วยรักเด็กด้วยนะคะ ท่ามกลางความมั่นคงเข้มแข็งของคุณ ความเป็นผู้นำของคุณเนี่ย เหมือนกับ คุณแบบแอบมีความมุ้งมิ้งอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เนี่ยคุณอาจจะแบบว่า มีเซอร์ไพรส์อยู่กับเขาแล้วแบบโรแมนติกมากๆนะคะ เขาประทับใจหลายๆอย่างในตัวคุณนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นได้ทั้งชาวธาตุน้ำค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เอ่อ เหมือนกับตัวเขาเองอะนะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะได้เข้ามาเติมเต็มนะคะ ความรู้สึกดีๆให้กับเขา ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขาเสพติดกับชีวิตโสดมานาน คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาควรที่จะมีชีวิตคู่ เขาควรที่จะอยู่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ อยู่ดูแลกันไปนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเจอความรักที่ร้ายๆ คุณจะทำให้เขาได้เห็นถึงความรักในด้านที่ดี ในด้านที่เป็นแสงสว่าง ในด้านที่เป็นความรักที่สวยงามของชีวิตนะคะ หรือไพ่สลับตัวตนกันเป็นเขาที่ทำให้คุณได้เห็นก็ได้นะชาวสิงห์นะ ทุกอย่างเนี่ย สิบถ้วย judgment ดูสิการจัดวางของไพ่ ไดนามิกของไพ่อาจารย์รู้สึกว่า ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วจริงๆนะคะ judgment ทั้งในฝั่งของคุณและ judgment นะคะ ทั้งในฝั่งของเขา มันเป็นพรหมลิขิตแล้วนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาเจอกัน ไม่ว่ามันจะไกลแสนไกลนะคะ สักแค่ไหน หรือก่อนหน้านี้มีอุปสรรคสักแค่ไหน แต่คุณกำลังที่จะได้ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้น ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้ The Fool เขาโสดแล้วนะคะ เขาเป็นอิสระแล้ว เขาพร้อมที่มาสร้างครอบครัวกับคุณแล้วนะคะ ทุกอย่างชัดเจนแล้วเขาก็มั่นใจมากๆว่า คนที่จะอยู่ด้วยกันกับเขานั่นก็คือคุณนะคะ ชาวสิงห์นะคะ Judgment แล้วก็สิบถ้วย อืม บุพเพสันนิวาสที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบกัน แล้วก็จะมีภารกิจในการสร้างครอบครัวนะคะ มีลูกมีหลานด้วยกันนะคะ หรือบางคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว ก็อาจจะแบบเป็นคนที่แบบรักสัตว์เหมือนกัน มีน้องหมาน้องแมวเต็มบ้านไปหมด <laughs> นะคะ ของอาจารย์ก็มีทั้งน้องแมว มีทั้งน้องกระต่ายด้วยนะ ขอดูเรื่องราวความรักของคุณหน่อยสิชาวสิงห์นะคะ อาจารย์จะชักไพ่อีกหนึ่งชุดไปเลย ขอดูเรื่องราวความรักของคุณนะคะ Temperance นะคะ หรือเป็นพลังงานชาวลัคนาราศีธนูก็ได้ ราชินีไม้เท้าค่ะ พลังงานของคุณนะคะ ชาวสิงห์ มีไพ่ของสี่ถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นราชินีเหรียญนะคะ เดท โอ้ <laughs> ทำไมเจอกันมาหนัก แล้วก็มีไพ่ของสี่เหรียญค่ะ โอ้ แปดเหรียญ ว้าว สี่ไม้เท้า โอ้โห ทำไมไพ่ ไดนามิกของไพ่ดีงามอย่างนี้นะคะ อ่ะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ Temperance แล้วก็ราชินีไม้เท้าสี่ถ้วยนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเป็นคุณนะคะ ชาวสิงห์ที่เหมือนกับว่าสี่ถ้วยอ่ะ คุณมีความรักครั้งไหนก็เหมือนกับว่าไม่ประสบความสำเร็จในความรักก็ได้นะคะ หรือความรักครั้งก่อนน่ะ มันไปกันไม่ได้ มันจำเป็นต้องจบนะคะ มันบางคู่อาจจะบางคนอาจจะจบแบบไม่สวยเท่าไหร่นะคะ หรือตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาราชินีหรือราชาเหรียญพลังงานชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เดท เขาก็อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะ หรือคนที่อกหักมานะคะ จบกับความรักมาแบบเจ็บๆเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อคุณสองคนมาเจอกันนะคะ ดูสิ Temperance มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ อืม เหมือนกับคุณอาจจะรู้สึกว่า เมื่อเจอกัน Temperance นะคะ เหมือนกับมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหากันนะคะ หรือว่าเมื่อเจอกันแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าโลกมันหยุดหมุนลงชั่วคราว มันแบบมันมีความณจังงังนะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความรู้สึกในใจของคุณนะคะ ในการที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดมหาศาลมากๆ ในการที่คุณได้เจอกันกับเขานะคะ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงดีๆ มากมายหลายอย่างตามมา หลังจากที่คุณกับเขาได้พบกันได้เจอกันได้ พูดคุยได้สานความสัมพันธ์กันนะ Temperance นะคะ เหมือนคุณอาจจะเป็นปาฏิหาริย์สำหรับชีวิตของเขา หรือตัวเขาอะเข้ามาสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณนะคะ เข้ามาแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง เดทนะคะ เข้ามา ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เราก็ไปต่อด้วยกันนะคะ ความเป็นสี่เหรียญนะ เหมือนความรักของคุณเนี่ยมันอาจจะต้องรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ มันผ่านพ้นต้องผ่านพ้นวิบากกรรมอะไรบางอย่าง แล้วทุก ทุกอย่างที่ที่คุณแบบว่าเชื่อมั่นว่ามันจะ ผ่านพ้นไปได้นะคะ มันจะเป็นไปตามนั้นนะคะ สี่เหรียญ เอ่อตัวคุณกับคนรักอะนะคะ เหมือนกับว่ามีใจให้กันและกัน อาจจะตั้งแต่แรกพบเลยก็ได้นะคะ เพียงแต่รอคอยที่ได้เริ่มเริ่มต้นกัน รอคอยเวลาที่เหมาะสมนะคะ หรือรอคอยที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว รอคอยที่จะมีความพร้อม แล้วสี่ไม้เท้านะคะ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ร่วมกันนะคะ แล้วไพ่ของสี่ไม้เท้าก็ขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ บางคนอาจจะเดินทางไกลๆนะ มาพบกันมาแต่งงานกันนะคะ ไปฮันนีมูนกันในที่ที่แบบสวยงามมากๆนะคะ มีทั้งทะเล มีทั้งภูเขา พระจันทร์ที่สวยงามมากๆนะคะ ชาวสิงห์นะ นั้นความรักของคุณในช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนกับว่ากำลังผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ ได้ เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นคู่แท้ที่คุณรอคอยเข้ามานะคะ เป็นคู่ที่เหมือนกับ เข้ามาส่งเสริมที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ดีขึ้นนะคะ ได้พบกับมุมมองที่สวยงามของความรักสักทีหนึ่งนะคะ หรือตอนนี้คุณอาจจะแบบแต่งงานกันแล้ว แล้วก็กำลังแบบว่าลันลานะคะ มาฮันนีมูนกันรอบสองรอบสามนะคะ กลับมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ อาจจะแบบเป็นรักทางไกลนะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือไปอยู่ต่างประเทศจริงๆก็ได้ แล้วได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยมาฮันนีมูนกันอีกครั้ง มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้นะคะ โอเคเลย ดูสิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง ขอดูความรู้สึกของเขาสิคะชาวสิงห์ มีไพ่ของสิบดาบนะคะ มีไพ่ของสามดาบ หรือบางคนก่อนหน้านี้มันมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็ เขาจริงจังกับคุณ เขาพร้อมที่จะเคลียร์ปัญหา เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างนะคะ เพื่อที่มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อัศวินเหรียญอาจจะ ถือแหวนเพชรถืออะไรมาเซอร์ไพรส์มามั่นหมาย โอ้ นี่ไงพลังงานของคุณนะคะ ราชาไม้เท้า เขาอาจจะอายุ มากหรือน้อย อายุแตกต่างจากคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะพยายามทำทุกอย่างนะคะ เพื่อเอาชนะใจคุณหรือเอาชนะอุปสรรคปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย ในที่สุดผ่านพ้นปัญหาและได้มาเริ่มต้นใหม่ร่วมกันนะคะ เด็กถือเหรียญ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้า ทำไมเป็นเหรียญกับไม้เท้า สองคู่เลย <laughs> นะคะ หรือบางคนรู้จักกันมานานแล้วนะคะ รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าห่างหายจากกันไป หรือบางทีเป็นความรักครั้งเก่าที่ไม่ได้พัฒนาเป็น puppy love และห่างหายไปจากกัน แล้วก็กลับมาปิ๊งปังกันใหม่ในช่วงเวลานี้หรือเปล่า นะคะ โอ้โห ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นอาจารย์รู้สึกว่าเขารอคอยคุณมานานแสนนานเลยนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ คุณอยู่ในใจของเขาตลอดเวลานะคะ แล้วก็รอคอยได้มีโอกาสกลับมาเป็นความรัก ที่ ที่ไปต่อด้วยกันน่ะนะคะ หรือถ้าเกิดว่า มันเป็นความรักที่อาจจะเพิ่งเจอกันไม่นานนะคะ เขาก็อาจจะเหมือนกับสนใจคุณมานานแล้วนะคะ ปิ๊งปังคุณมานานแล้ว แล้วก็เพิ่งหาโอกาสได้ในช่วงเวลาไม่นานที่หาที่ผ่านมานะคะ หรือว่าถ้าเกิดปัญหาตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหมือนเขาแบบรู้สึกว่า เขาไม่อยากรอแล้วนะ แฮงแมนนะคะ เขากำลังจะมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาอะได้มาลงเอยกันสักทีนะคะ เหมือนกับใจมันร้อนละ รอไม่ไหวแล้วนะคะ ไหนขอดูต่ออีกนิดนึงสิ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาราศีนะคะ ถึงขึ้นมาครบแล้วนะคะ ดินน้ำลมไฟ เจ็ดไม้เท้าค่ะ สิบเหรียญจริงด้วยเห็นไหม เขาไม่อยากรออีกแล้วนะคะ บางทีบางคู่อาจจะเพิ่งเจอกันได้ไม่นาน แต่เขาอยากมั่นหมายแต่งงานอยากอยู่ด้วยกันกับคุณแล้ว คิดถึงกันทุกลมหายใจเลยหรือเปล่านะคะ โอ้โหนะ เพราะนั้นเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อทำให้คุณเนี่ยตอบตกลงแต่งงานกับเขานะคะ สิบเหรียญตรงนี้นะคะ อยากอยู่ด้วยกันน่ะ รู้สึกว่ามันเจอคนที่ใช่อ่ะ มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานนะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ นะ เพราะนั้นเหมือนกับตัวเขาอะนะคะ อยากแต่งงานกับคุณมากๆ สิบเหรียญ หรือว่าทุกอย่างมันพร้อมแล้ว รอคอยกันมานานแล้ว พร้อมแล้วนะคะ แต่งงานกันนะคะ มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขร่วมกันนะคะ เตรียมพร้อมสร้างครอบครัวนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีลูกก็มีน้องหมาน้องแมวไปก่อนก็ได้นะคะ หรือบางคนแต่งงานกันมานานแล้ว นะ ลูกโตหมดแล้ว ลูก <laughs> ไปทำงานกันหมดแล้ว อยู่กับน้องหมาน้องแมวนะ อยู่กันสองคนตายายน่ารักน่ารักก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเพิ่มเติมนะคะ แต่จริงๆไพ่ขึ้นมาดีมากเลย มีไพ่ของแปดถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่ของเก้าดาบ หรือคนเนี้ยก่อนหน้านี้อาจจะเคยพัดพรากจากกันไปจริงๆนะคะ แต่ว่าดูสิ พอแปดถ้วยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินออกไปจากความสัมพันธ์แล้ว เก้าดาบอะมันคิดถึงกัน มันรู้สึกว่าไม่น่าเลยอะนะคะ มันเสียดายโอกาส มันเสียดายเวลาอะไรบางอย่าง อืม ราชินีราชาไม้เท้า หรือถ้าเป็นคนที่เคยพลัดพรากจากกันไปนะ จะรู้สึกว่าก็ยังอยู่ในใจตลอด ยังคิดถึงตลอดนะคะ หรือมีอะไรบางอย่างที่อาจจะอยาก รู้สึกว่า ยังอยากให้แบบว่ามีการกลับมาพูดคุยนะคะ เนี่ย Magician อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขานะคะ ที่รู้สึกว่า มันควรจะได้ไปกันต่อนะคะ เนี่ยทำทุกวิถีทางนะคะ Strength เพื่อให้ปัญหาอุปสรรคหรือความไม่ใช่ไม่เข้าใจกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันสามารถผ่านพ้นไปได้ Empress นะคะ แล้วก็มีไพ่ของราชาไม้เท้า โอ้ ราชากับราชินีไม้เท้า มาอยู่คู่กัน เจ็ดถ้วยนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาจะรู้สึกว่า คุณไม่อยากเสียเขาไปนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะ รีรีรอรอนะคะ อาจจะกังวลใจเกี่ยวกับการมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ เหมือนถ้าเกิดว่า เขาอาจจะเหมือนกับห่างไปไกลคุณออกไป คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วนะคะ คุณ คุณพร้อมอะนะคะ คุณพร้อมที่จะเหมือนกับว่าทุ่มเททำอะไรมากมายหลายอย่าง เพื่อให้เพื่อให้กับความรักครั้งนี้แล้ว เจ็ดถ้วยนะคะ มันเต็มไปด้วยความฝันที่มีร่วมกันนะคะ อะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นอดีตของคุณก็ได้นะคะ ที่มันอาจจะทำให้คุณคิดมากในเรื่องของความรัก แปดถ้วยเก้าดาบนะคะ คุณอาจจะมีประสบการณ์ความรักที่มันไม่ดีแล้วกังวลว่าถ้าเราเริ่มต้นกับคนนี้กับความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งอะแล้วมันจะเป็นยังไง นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับคุณรู้สึกว่า มันต้องเป็นเขาแหละ เพราะเขาอะ ราชากับราชินีไม้เท้าอะเขาคือคนที่เกิดมาเพื่อเป็นคู่ของคุณน่ะนะคะ Empress เขาเป็นคนที่สามารถจัดการดูแลต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ได้นะ เพราะ Empress มาพร้อมกับ Strength เขาเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ ที่เก่งที่อึดถึกทนมากๆนะคะ ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับคุณได้ ถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะคะ Empress ก็จะเป็นผู้ชายที่มีความสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆภายในบ้านได้อย่างดีนะคะ อาจจะเป็นผู้ชายที่เหมือนกับว่ามีความเป็นเป็นแม่นะคะ ทำกับข้าวได้ ดูแลลูกได้นะคะ ทำงานบ้านได้นะคะ ทำนอกบ้านได้ เก่งทุกทางเลยก็ได้นะคะ หรือเป็นผู้ชายรักแม่ก็ได้นะคะ นะมันในที่สุดคุณรู้สึกว่าด้วยความที่คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ มันคุณไม่กลัว นะคะ ไม่เอาอะไรที่เป็นอดีตเนี่ยมาตัดสิน กับความรักของคุณในปัจจุบันแล้วนะ ชาวสิงห์นะคะ สุดท้ายนะคะ คุณเลือกทำตามเสียงหัวใจในการที่จะไปต่อด้วยกันกับเขานะคะ อ่า โอเค ไหนดูซิว่าแล้วพลังงานความรักของคุณจากไพ่ Oracle จะบอกว่าอะไร Honest Communication นะคะ Expect a heart to heart conversation อืมเหมือนกับคนนี้เป็นคนที่แบบว่าคุณกับเขาอะรู้ใจกันแล้วก็ผูกพันกันมากๆนะคะ มองตาก็รู้ใจนะคะ มันอยู่ใกล้กันแล้วแบบว่า ช่วงแรกๆนี่ใจมันเต้นตึกตักตึกตักมากๆก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนกับว่า คุณกำลังจะไปต่อด้วยกันกับความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นตามเสียงหัวใจที่เรียกร้องของคุณทั้งสองคนจริงๆนะคะ เป็นความรักที่มี passion ต่อกันมากๆนะคะ Healing Connection โอ้โห หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานของคนที่อกหักเจ็บปวดกับความรักถูกคนรักทิ้งไปนะเมื่อกี้นะคะ เขาก็คือคนใหม่ที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ Healing Connection นะคะ Your romance will transform your life โอ้โห เหมือนกับ Temperance ที่มันขึ้นมานะคะ ความรักของเขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ ให้มันสดใส ให้มันมีความสุข ให้เหมือนกับว่าชีวิตของคุณมีสีสันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไปต่อด้วยกันกับความรักนะคะ เพราะว่าชาวสิงห์หลายท่านบางทีคุณอาจจะแบบโสดมานาน บางทีเหมือนกับว่าชีวิตเราก็พร้อมแล้วนะคะ ขาดแต่ความรักเนี่ยแหละนะคะ หน้าที่การงานการเงินมีบ้านมีรถมีอะไรหมดแล้วนะคะ รอคอยความรักดีๆที่จะมีเข้ามาแล้ว เหมือนในที่สุดอาจารย์รู้สึกว่าคุณกำลังจะได้เจอกับคู่นะคะ คู่แท้ของคุณนะคะ ปาฏิหาริย์ดีๆที่จะนำความรักแท้มาให้กับคุณกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ชาวสิงห์นะคะ ใครยังไม่เจอขอให้ได้เจอ ใครที่เจอแล้วขอให้มีความสุขในความรักมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ